และทุกคนสังเกตไหมครับ พอเป็น GR Sport ของดำต้องมาครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ ไฟเลี้ยว LED กล้องรอบคันมาให้ Blind Spot Warning มีมาให้ และหลังคาดำครับ จะมาในกลิ่นอายแบบตัว GR Yaris เลยนะครับ ก็คือจะมีหลังคาดำในตัวของ GR เนี่ย นอกจากเราจะได้การที่ได้ชุดแต่งแบบนี้แล้ว ยังมีการปรับจูนโช้คกับสปริงนะครับ ให้มีค่าที่แข็งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านหน้านะครับ อยู่ที่ 12%ด้านหลังอยู่ที่ 9%ทำให้เวลาเขาเข้าโค้งและการยึดเกาะถนนทำได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่เอกครับ จากช่องเล่าเรื่องรถนะครับ มาต่อเนื่องกันเลยนะครับ เพราะคลิปนี้พี่เอกจะพาทุกคนครับ มาสัมผัสกับในรุ่นท็อปของ New Yaris Ativ ที่เป็นตัว 1.5 HEV GR Sport นั่นเองครับ นี่คือรุ่นท็อปสุดในตัวของ Yaris Ativ แล้ว แต่ยังไม่มีราคามาให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวไปดูตรง description นั่นเองนะครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do?
เอาล่ะ เรามาดูครับจุดเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมในรุ่น GR นั่นคืออะไร ถ้าทุกคนสังเกตนั่นคือกันชนครับ ที่จะมีในตัวของร่องรอยหรือลวดลายที่เป็นในตระกูล GR มาแบบแท้ๆเลยนะครับ และเราจะเห็นเลยนะครับว่าด้านบนก็จะมีขอบคิ้วสีดำมาให้ กล้องรอบคันมีมาให้ แต่เหมือนเดิมครับ เราจะไม่เห็นในเรื่องของขอบสีฟ้ามาในโลโก้โตโยต้าแล้ว และการออกแบบนะครับในตัวของด้านข้างที่เป็นเอกลักษณ์ของ GR ไม่ว่าจะเป็นในตัว GR Yaris GR Corolla จะถูกดีไซน์ออกมาแบบนี้นะครับที่มีกลิ่นอาย และต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ด้วยว่าในตัวของนะครับ Yaris Ativ เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ 2 ในตระกูลรถซีดานนะครับต่อจากในตัว Toyota Altis นะครับที่มี GR มานะครับแล้วก็นี่ครับด้านกรอบจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ ช่องนะครับที่มีมาเป็นแบบ Air Vent นะครับมีมาให้เหมือนกันนะครับชุดโคมไฟหน้าเป็นแบบ Full LED ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับฝากระโปรงด้านหน้าเหมือนเดิม และไปดูกระจกบังลมด้านหน้านะครับจะมีในตัวของกล้องคู่มาให้ มีกล้อง DVR มาให้ สิ่งที่เพิ่มเติมนะครับในรถรุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้นั่นคือ lane keeping นะครับที่จะเหมือนในตัวของ Yaris Cross นั่นเองนะครับคราวนี้มาดูล้อครับในรุ่นนี้เหมือนกันครับล้อมีการเปลี่ยนแปลงขยายใหญ่เมื่อกี้นี้นะครับเราพาทุกคนไปดูใน ตัวของพรีเมียมที่จะมาล้อขนาด 16 นิ้ว แต่คันนี้จะล้อมาขนาด 17 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับยาง Dunlop N-Safe แต่ว่าสเปคยางจะ 205 50 R17 ระบบนะครับเบรกมาเป็นดิสหน้าคู่เหมือนเดิม ช่วงล่างนะครับ MacPherson strut เหมือนเดิม อุโมงค์นะครับ ซุ้มล้อเป็นแผ่นพลาสติกมาให้เหมือนเดิม และที่สำคัญนะครับทุกคนครับในตัวของ GR เนี่ยนอกจากเราจะได้การที่ได้ชุดแต่งแบบนี้แล้ว ยังมีการปรับจูนโช้คกับสปริงนะครับให้มีค่าที่แข็งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านหน้านะครับอยู่ที่ 12%ด้านหลังอยู่ที่ 9%ทำให้เวลาเขาเข้าโค้งและการยึดเกาะถนนทำได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ และคราวนี้มาดูด้านข้างครับ สเกิร์ตข้างของตัว GR ก็ถูกออกแบบดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมา นี่คือสิ่งที่เราจะได้นะครับ และทุกคนสังเกตไหมครับ พอเป็น GR Sport ของดำต้องมาครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ ไฟเลี้ยว LED กล้องรอบคันมาให้ Blind Spot Warning มีมาให้ และหลังคาดำครับ จะมาในกลิ่นอายแบบตัว GR Yaris เลยนะครับ ก็คือจะมีหลังคาดำในรุ่นนี้ก็จะได้หลังคาดำแบบนี้เช่นกัน และคิ้วนะครับขอบเห็นไหมครับ จุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปจากในตัวพรีเมียมจะเป็นสี Black Chrome ในรุ่นนี้จะเป็นสีดำด้านมาให้แบบนี้เลย ฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับรองรับน้ำมัน E20 กับ 91 ได้ ล้อแม็กด้านหลังนะครับล้อ 17 นิ้วเมื่อกี้นี้เพจลืมพูดให้ทุกคนดูเห็นไหมครับว่าลวดลายของเขาเป็นลวดลายใหม่เหมือนกันนะครับสายยางเหมือนกันทั้งหน้าและหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นระบบดิสเบรกแต่เพจบอกเลยว่าล้อมันเป็นลายตันมากขึ้น มันมีทรง aero มากขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านท้ายครับ เราจะเห็นว่าจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนั่นคือดีไซน์ของตัว ducktail ที่จะมีความเว้า curve ขึ้นมา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ และเราจะสังเกตว่าในตัวของคิ้วนะครับจากไฟซ้ายไปขวาเนี่ยจะมาเป็นสีดำเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับหรือตัวแผง diffuser ด้านข้าง จะมาเป็นสีดำแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ไล่ไปนะครับท่อไอเสียถูกซ่อนอยู่ทางด้านขวามือนะครับแผงทับทิมมาให้ คือดูดุดันมากขึ้น และในตัวของ parking sensor ด้านหลังนะครับมีมาให้ 4 จุดเหมือนกันนะครับโลโก้ GR นะครับขาดไม่ได้มีมาให้ พร้อมกับในตัวของ Beyond Zero นะครับ HEV แบบนี้มีมาให้ กล้องหลังมีมาให้ และเมื่อเราเปิดนะครับอึ๊บเด้งขึ้นมานะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนในตัวพรีเมียมนะครับ ก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง มีที่เก็บของขนาดใหญ่ด้านหลังมาให้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะพับไม่ได้ แต่ด้านหลังเนี่ยสามารถใส่ถุงไม้กอล์ฟนะครับ พร้อมหัวไม้หนึ่งได้อย่างสบายเลยนะครับ และส่วนแบตเตอรี่จะถูกซ่อนอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ และเรามาดูครับ เราจะแอบเห็นว่าแบตเตอรี่ 12 โวลต์ถูกซ่อนอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ และเมื่อเราเปิดประตูออกมาครับ การตกแต่งก็จะเหมือนกับในตัวของรุ่นพรีเมียมก็คือจะมาเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับ มีวัสดุที่เป็นแบบหุ้มแบบ Soft touch มาให้ ส่วนด้านบนตรงนี้เป็นพลาสติกเคาะนะ แล้วก็การออกแบบตรงนี้เหมือนกับในตัวพรีเมียมเลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการล็อก unlock แล้วก็เปิดกระจกที่เป็น one touch มาให้เฉพาะคนขับนะครับ ที่เหลือก็เป็นแบบนิ้วเดียวล่ะ กดทีละตึกตึกตึกเอา ปรับกระจกไฟฟ้ามาให้ช่องวางแก้วน้ำลำโพงในรุ่นนี้เป็น 6 ตำแหน่ง แต่สิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมมา นั่นคือเป็นของชุด Pioneer นั่นเองนะครับ ส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะหนังมาให้เป็นแบบ manual นะครับ ปรับได้ 6 ทิศทางที่คนขับและคนนั่ง 4 ทิศทางเหมือนเดิมนะครับ และเราจะสังเกตนะครับว่าสิ่งที่เราจะนี่ EV Mode ครับจะมีมานะครับให้มานี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่นนี้นะครับที่เป็นในตัวไฮบริดที่วางแก้วน้ำมีมาให้แบบนี้เลยนะครับ และอยากให้ทุกคนดูครับ พอเราเป็น GR แล้วสิ่งที่เราได้เราได้พวงมาลัยพร้อมกับโลโก้ GR มาดุดันมากขึ้นนะครับ ปุ่ม multifunction ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับAdaptive Cruise Control นะครับก็มีมาให้นะครับตั้งระยะได้และ Lane Keeping ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเฉพาะรุ่นนี้นะครับก็จะได้มาด้วย เฉพาะไฮบริดเท่านั้นนะครับที่เราจะได้มานะครับ ก็ดูโอเคสวยงาม ตัวพวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้ 4 ทิศทางนั่นเองนะครับ หน้าจอนะครับขนาด 7 นิ้วนะครับ TFT เหมือนเดิมตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลง และจุดที่แตกต่างเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันครับ และจุดที่เปลี่ยนแปลงหลักนั่นก็คือในเรื่องของหน้าจออัพจาก 9 นิ้วขึ้นมาเป็น 10.1 นิ้วอย่างที่เห็นนะครับ ฟังก์ชันในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายด้วยนะครับ แล้วก็มี Wireless Charger ที่เพิ่มมานะครับ ไฟ Ambient Light มีมาให้นะครับ ปุ่ม Push Start นะครับจะอยู่ด้านใน Air นะครับมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แตกต่างคันเกียร์เหมือนเดิมนะครับ เบรกมือไฟฟ้าต่างๆมีมาให้ และตัวเบาะครับที่อย่างที่เราบอกไว้ว่าเป็นเบาะหนังสังเคราะห์และนี่ครับวัสดุที่เหมือนหนัง Alcantara ที่ให้มาซึ่งมันอยู่ในตัวของ GR ก็จะได้มาและหัวหมอนครับเด่นสุดก็คือปักคำว่า GR มาให้แบบนี้นะครับ เราจะรู้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ และถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับว่าในตัวของเสา A จนถึงหลังคาจะมากับสีดำนะครับ จากเดิมเนี่ยนะครับในรุ่นพรีเมียมหรือรุ่นเริ่มต้นจะมาเป็นสีเบจนะครับด้านบน แต่นี่เราจะได้เป็นสีดำนะครับมาให้ถือว่าดูหรูหราและดูดุดันมากขึ้น กระจกมองหลังนะครับมองนะครับเป็นแบบป๊อกแป๊กเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับในตัวไฮบริดแล้วก็มีกล้อง DVR มาให้ นี่คือหลักๆ ใหญ่ ๆ ของตัวรถที่มีการเปลี่ยนแปลง เราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ และเมื่อก้าวเข้ามาเช่นเคยนะครับ ในตัวแบตเตอรี่หลายคนอาจจะถามแบตเตอรี่ถูกซ่อนอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ และเราจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยจะมาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีการ หุ้มหนังนะครับที่มาเป็นเหมือนหนัง Alcantara มีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับหัวหมอนมีมาให้ครบตำแหน่งแต่สิ่งที่หายไปเหมือนเดิมครับนั่นก็คือที่เท้าแขนยังไม่มีมาให้ช่องวางแก้วน้ำอาศัยด้านข้างแต่แอร์หลังครับมีครับแอร์หลังแบ่งแยกมาให้ซ้ายขวาช่องเสียบ USB Type C มีมาให้แล้วก็ตัวพรมนะครับ Yaris Ativ ก็มีมาต้องบอกเลยว่าด้านหลังนะตัวเบาะนะครับก็จะมีช่องเสียบนะครับในเรื่องของเก็บของมาให้ทั้ง2ช่องอย่างครบครันเลยครับและเรามาดูขุมกำลังครับของตัวรถนะครับเป็นขุมกำลัง 1.5 ลิตรนะครับคันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ด้วยนะครับคือกำลังของเขาจะอยู่ที่ 111 แรงม้านะครับโดยแบ่งแยกเป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ 91 แรงม้าและมอเตอร์อยู่ที่ 80 แรงม้าแรงบิดนะครับอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรนั่นเองจับคู่กับเกียร์ eCVT และเมื่อทุกคนมองเห็นเครื่องยนต์เห็นไหมครับว่าแบตเตอรี่ 12 โวลต์ถูกย้ายไปอยู่ด้านท้ายรถนะครับแต่เราจะเห็นว่าตัวรถเองเนี่ยมีการปรับปรุงในเรื่องของการเก็บเสียงมากขึ้นเราจะเห็นวัสดุที่บุนะครับมาให้นะครับด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะเห็นไหมครับสายสีส้มๆนะครับก็เป็นสายในเรื่องของสายไฟนะครับแต่แค่นี้นะครับเราก็เห็นเลยว่า โอ้โหยุบยับอะไรบ้างครับเนี่ยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับขุมกำลังแน่นอนครับอัตราสิ้นเปลืองในตัว 1.5 HEV GR Sport จะอยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับไม่เหมือนกับในตัวของพรีเมียมที่อยู่ที่ 29 นะครับอันนี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความแรงด้วยหรือเปล่าอันนี้แหละเดี๋ยวเราต้องไปลองทดสอบขับและเดี๋ยวเรามาบอกเพื่อนๆให้ทุกคนได้ชมกันครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในตัวของ New Yaris Ativ นะครับที่เป็นในรุ่น 1.5 GR Sport ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากขึ้น สีเขามีให้เลือก 3 สีนะครับ มีสีขาว สีดำ และสีแดงคันนี้ ต้องบอกเลยว่าคันนี้แหละเด่นสุดและความเป็น GR ก็ชัดเจนด้วยโลโก้มานะครับ คราวนี้ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวใส่ที่ description อย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เรามาถ่ายกันยังไม่มีราคา แต่เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงชอบไม่ชอบครับกับสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลง แต่รุ่น GR เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเยอะกว่านะครับไม่ว่าจะเรื่องของช่วงล่าง ไม่ว่าจะในเรื่องของที่ใส่ใน Toyota Safety Sense ที่เป็น Lane Keeping เพิ่มมาในไฮบริดแบบนี้นะครับและขุมกำลังนะครับที่มาน่าแปลกอันนี้คือข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเราเห็นเลยว่าประหยัดอยู่ที่ 29.4 แต่ในคันนี้จะอยู่ที่ 27.8 แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังดีกว่าในตัว Yaris Cross ซึ่ง Yaris Cross ก็ยังไม่มีตัว GR มานะครับ อันนี้จะมาก่อนแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นไง คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างด้วยว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับว่าเฮ้ยเราซื้อรุ่นนี้แต่แน่นอนครับ Toyota เองมากับในเรื่องของอะไหล่มากับในเรื่องของความมั่นใจ ไม่ว่าเราจะใช้ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนทั่วประเทศ เราก็ยังอุ่นใจว่ามีโชว์รูมโตโยต้าอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราจะได้จากรถคันนี้เพื่อนๆมีความเห็นเหมือนกันหรือเปล่าก็บอกกันมานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงานเล่าเรื่องรถ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่วันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not.